สวัสดีรับเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ วันที่เราจะมาบอกลาความทุกข์ร่วมกัน โดยท่านเจ้าคุณปัญญานันทมุนี เจ้าอาวาสวัดปัญญานันทาราม จังหวัดปทุมธานี ที่ท่านมีหัวข้อทางดับทุกข์แบบชาวพุทธมาฝากทุกท่าน เรามารับชมกันนะคะ ในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ ช่วงธรรมาภิรมย์
ตกลงว่ามนุษย์เนี่ยที่พยายามพัฒนาพัฒนาไปพัฒนามาก็คือไปตกอยู่ในวรรณะโดยไม่รู้ตัว เรารังเกียจและก็พยายามที่จะตำหนิอินเดียว่ามีวรรณะกษัตริย์พราหมณ์แพทย์โสตเราตำหนิฮะ แต่มาบ้านเราเดี๋ยวนี้ ดูดิท่าน เรามาใส่ค่า คนเมืองคนชนบทคนนั้นคนนี้คนต่างจังหวัดคนบ้านนอกคนโอ้โหเขามีคำอะไรไม่รู้ ที่ออกมาเป็นการย่ำยี พระพุทธเจ้าไม่มีแล้วเรื่องจะไปมองคนบ้านนอกคนในเมืองคนอะไรเขาไม่มีแล้วคนที่จิตต่ำต่างหากที่ไปสมมุติค่า แล้วไปหาประโยชน์บางอย่าง มันไม่ไหว ถามว่า สถานภาพของจิตจริงๆเนี่ย พระพุทธเจ้าตอนอยู่เมืองเป็นลูกกษัตริย์สภาพจิตเป็นไงครับ พบเลยว่าจิตของผู้ที่อยู่ กับสิ่งแวดล้อม ที่เขาจัดการไว้สมบูรณ์แบบนี้ง่ายต่อการที่จะ อยู่กับอบายฮะ พระองค์จึงออกจากวังแล้วไปไหนฮะ ไปอยู่ดงอยู่ป่า ในที่สุดพระพุทธเจ้าเวลาตรัสรู้จริงๆเนี่ยมาตรัสรู้ในตึก มาตรัสรู้ในเมืองหรือในป่า นะ ตกลงพระเจ้าประสูติที่ ป่าหรือ โรงพยาบาล พระเจ้า ตรัสรู้ที่ ออฟฟิศหรือว่าที่ในป่า ป่าพระพุทธเจ้าแสดงธรรมในป่าหรือในเมือง พระเจ้าปรินิพพานในป่าหรือในเมืองหรือในโรงพยาบาล ใช่ไหม พอเราฟังรู้สึกรู้เรื่องหมดเลยแต่ชวนไปป่าไม่ไปอะฮะ อันนี้ก็ป่ากันนะป่าตึกอะ ตกลงว่าการที่จะได้จิตและสิ่งสูงสุดจริงๆเนี่ยมันกลับไปได้กับธรรมชาตินะท่าน พระพุทธเจ้าไม่มีวรรณะนะ แต่ว่าเราอยู่กันโดยมากแล้วเรามักจะอัพตัวเองในเชิงของวรรณะ ชีวิตเราจึงหาความสุขและหามิตรไม่ค่อยได้ เรามักจะแบ่งของเรา จนที่สุดแบ่งไปแบ่งมาเหลือคนเดียว ไปอยู่ที่ทำงานนะ ลองไปนั่งคุยดูแกรู้ความชั่วของคนตั้งแต่ผู้บริหารโน่นประธานบริษัทมาจนทั้งคนที่ทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมแกรู้หมดเลยเว้นกูคนเดียว <laughs> แล้วที่สุด กูหันไปทางไหนไม่มีใครคบกับกูสักคนนึงแล้ว ดังนั้นถ้าเรายังใช้ชีวิตในรูปแบบนี้ ชีวิตของเราลิงตำหนิ หยุดยั้งแนวคิดเชิงการย่ำยีคนแล้วยกคนเพื่อจะเดินไปบนฐานชีวิตแห่งความต้องการ หยุดใครจะมาใส่ว่าฉัน คนจนฉันอย่างไม่มีฮะ ความจนความรวยความชนบทความเป็นเมือง ความมีชั้นวรรณะไม่ได้ไปวัดประเมินคนว่าคนคนนี้พ้นทุกข์หรือมีทุกข์ นั้นเราจะต้องแม่ลิงดูถูกนะ ด้านขวามือของลิง เขียนว่า ซิก ตกลงว่าลิงเขามองว่าคนเนี่ย มันป่วยตลอดกาลละนานเทินนี่ นี่ลองนั่งคุยเดียวโอ้ยเดี๋ยวนี้กูปวดหัวฮะ โอ้ยปวดหลัง ที่จริงอะยิ่งพอปรากฏการณ์อย่างนี้ได้รู้เลยว่ารับคำพรของคนขอให้พรมาตลอดขอให้อายุยืนนะ นั้นคนที่ได้ปวดหลังปวดเอวปวดหัวนี่นะคนนี้อายุยืนแล้ว เราไปรังเกียจอะไรกับสิ่งที่ปรากฏ อย่าป่วยเรื่องคำว่ากูมีน้อยกูมีมากกูอย่างนั้นกูอย่างนี้หยุดได้แล้ว มีลมหายใจไว้ให้เป็นเพื่อนแท้ ของชีวิตดีที่สุด อย่าไปพยายามปรุงแต่งอะไรมากนัก แล้วการป่วยที่น่ากลัว ก็คือป่วยที่ไม่เคยยินดีกับความเป็นจริงของวันนี้ แทนที่น่าชื่นใจ มีขาปวดหน่อยแต่ยังเดินได้ก็น่าชื่นใจ เอาขาขาดไปข้างนึงก็ยังดียังเหลือข้างพอได้เดิน คนหนึ่ง โอ้ย แก เจออุบัติเหตุขาขาด เมียไปดูที่โรงพยาบาล สองสาม เดือนให้หลังเห็นขาไม่งอกแกก็หายไปเลย คงแกแต่งงานกับขานะ เราก็ไปปลอบแกว่าโอ้โยมเอ้ยนะชีวิตคน เกิดมาเนี่ยก็ต้อง ธรรมดาจิตคนจะไปกำกับอะไรได้ล่ะ คุยปลอบแกจังเลย แกเทศคำเดียวให้เราฟังโอ้โหบรรลุธรรมเลย แกบอกอาจารย์ครับ อย่าคิดไปห่วงใยภรรยาเลยแม้แต่ขาผมที่มาพร้อมกันยังกลับไม่พร้อมกัน เออใช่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  ขอบคุณเธอ แต่ถ้าคนเนี่ยนะ ระวังอย่าให้ป่วยทางจิต ชีวิตจะมีความสุข ชีวิตจะพบสิ่งที่ดีที่งาม ดังนั้นการที่เราจะต้องหาทางดับทุกข์ของเราเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็น ลิงอัศจรรย์มากว่าโอ้ยมนุษย์เนี่ยใต้ขาลิงเขาเขียนว่า ทุกข์ แล้วเขียนตัวหนังสือข้างหน้าปกหนังสือชั้นหนึ่งว่า ลัทธิคือความเชื่อ ถ้าเรายังใช้ความเชื่อเป็นตัวกำกับชีวิต เราจะ หนีทุกข์ไม่ออก พระเจ้าจึง สอนเรื่องเดียว คือสอนเรื่องทุกข์และดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ความทุกข์ของชาวพุทธ มาจากจุดเดียวเท่านั้น คือจุดที่เรามองทุกอย่าง ตาเห็นแต่เห็นผิดหูได้ยินแต่ฟังผิดอ่ะ กลิ่นมากระทบจมูกดมผิดอ่ะ ดังนั้นตรงที่เราเข้าไปสัมผัสแล้วเราผิด เห็นเห็นผิด ได้ยินผิด ได้กลิ่นผิดได้สัมผัสผิดคิดผิด ตกลงตัวใหญ่ที่สุดคือมิจฉาทิฏฐิ การเห็นผิดเป็นความทุกข์การมองเห็นถูกต้องดับทุกข์ ตกลงทุกข์และดับทุกข์ของพุทธศาสนามองที่เกิดมิจฉาหรือสัมมา พระเจ้าตรัสไว้ชัดว่าสัมมาทิฏฐิสมาทานังสัพพังทุกขังอุปัจจคุง การสมาทานสัมมาทิฏฐิ ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ความทุกข์เกิดที่ไหนที่ตา ถ้าท่านมองด้วยความไม่พอใจท่านไปอบาย มองด้วยความพอใจท่านก็ไปสบายคือสวรรค์ แต่ถ้าพุทธศาสนาไม่ใช่ ไปอยู่กับเรื่องความไม่พอใจและความพอใจแต่มาอยู่กับสัมมาทิฏฐิ มองเห็นสิ่งนั้นตามสภาพที่เป็นจริง ไม่มองให้เกิดความไม่พอใจไม่มองให้เกิดความพอใจ เช่น คนแก่เนี่ยไม่ใช่มีปัญหา ปัญหาที่เราไม่มีสัมมาทิฏฐิในความแก่ของเรา กินอาหารไม่ใช่ตัวปัญหาแต่ว่าปัญหาตรงที่เราไม่มีธรรมะในการกิน การฟังไม่ใช่ตัวปัญหาแต่ปัญหาตรงที่เราเนี่ย ไม่มีธรรมะในการฟัง คือไม่มีสัมมาทิฏฐิ ถ้ามีสัมมาทิฏฐิในการฟังการเห็นการดูการดมกลิ่นการสัมผัสทุกครั้งท่านรู้เถิดสิ่งที่ก่อให้เกิดทุกข์ผ่านทางอายตนะทั้งหก ศึกษาธรรมะทางพุทธศาสนาไม่ควรจะทิ้งฐาน แนวทาง ที่เป็นแบบของชาวพุทธจริงๆคือมาอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาเห็นรูปตามภาษานักปฏิบัติก็คือสักว่าเห็นท่าน หูได้ยินเสียงสักว่าได้ยิน จมูกดมกลิ่นสักว่า ได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสสักว่าลิ้มรสกายสัมผัสสักว่าสัมผัสใจนึกคิดสักว่านึกคิด ถ้าท่านตัดวงจรแห่ง ความทุกข์หรือวัฏทุกข์ได้เนี่ย ทุกครั้งที่อะไรเกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจท่านก็ดับทุกข์ได้ทันที แต่ถ้าท่านยังปล่อยให้การเห็น แล้วก็ไปสู่สื่อของคำว่า ปฏิจจสมุปบาท ตั้งแต่อวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปสลายตนะผัสสะเวทนาโอ้โหไปท่านเอ้ย ในสุดเราก็เป็นทุกข์ทุกครั้งหนึ่ง ก็ยักกินเราครั้งหนึ่ง นั้นต่อไปนี้สักว่าเห็น พอเห็นสักว่าเห็นแล้วท่านก็ ใช้ฐานของ อริยมรรคมีองค์แปดที่ว่า แนวทางหรือ แบบของชาวพุทธเนี่ย เขาเอา สิ่งที่เรียกว่า เป็นทางสายกลางเนี่ยมาใช้ คือถ้าเป็นควาย ไม่สบายใจที่เราเรียกว่า ภูมิแห่งความทุกข์อบายภูมิเนี่ย ตรงนั้นถ้าพูดตามภาษาของ หลักปฏิบัติจริงๆแล้วนี่จะพบว่า นั่นแหละคือ ที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในวันนั้นว่า ทางที่ ทำให้เราไปสู่ความลำบาก ความลำบาก มันเป็นเงื่อนไขที่ทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ลำบาก ภาษาพระเรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยค ทางสบาย ที่เราไปหมกมุ่นอยู่ในเรื่องของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ย อันนั้นเป็นทางสบาย ก็เรียกว่า ทางที่ทำให้เราหมกมุ่นอยู่ใน กามคุณกามสุขัลลิกานุโยค ที่ทางสายกลางของพระเจ้าเนี่ยก็คือ การมากำกับ ให้เราเนี่ยมี เครื่องมือคอยควบคุมการดูการเห็นการสัมผัสเนี่ย ก็คือทางสายกลาง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสองตัวนี้เป็นปัญญาสัมมาวาจากัมมันตะอาชีวะสามตัวนี้เป็น ศีลสัมมาวายามะสติสมาธิสามตัวนี้เป็นปัญญา ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยต้องเอามาแปลเป็นภาษาไทย ปัญญาแปลว่าใคร่ครวญ ศีลแปลว่าระมัดระวังสมาธิแปลว่าตั้งใจ ตกลงว่าศีลสมาธิปัญญาต้องมาอยู่ในประโยคเดียวกันคือระมัดระวังตั้งใจ ใคร่ครวญ ทุกครั้งเมื่อตาเห็นรูปอย่าเห็นไปสู่ความไม่พอใจถ้าไปขวายไม่พอใจเขาเรียกอัตตกิลมัฏฐานุโยคถ้าไปอยู่ขวายพอใจเรียกว่ากามสุขาริกานุโยคทั้งสองขวายนี้ไม่สามารถดับทุกข์ได้ หลวงพ่อพุทธทาสใช้คำว่า ทั้งชั่ว อัตตกิลมัฏฐานุโยคนี่คือชั่ว กามสุขาริกานุโยค ไม่ชั่วก็ได้ดีก็ได้ นั้นทั้งชั่วทั้งดีอัปรีเท่ากัน ท่านต้องไปหาคำนี้เพิ่มเติมเพื่อทำความเข้าใจ อย่าไปหลงชั่วหลงดีท่านจะทุกข์ทั้งคู่ทั้งชั่วทั้งดีอัปรีเท่ากัน เราต้องระมัดระวังตั้งใจใคร่ครวญตลอดในทุก กรณี การเกี่ยวข้องสิ่งนี้ที่เรียกว่าวัตถุถ้าเกี่ยวข้องด้วยความไม่พอใจก็เป็นทุกข์เกี่ยวข้องด้วยความพอใจก็เป็นทุกข์แต่เกี่ยวข้องด้วยสติปัญญา ไม่ทุกข์ วิธีการของพุทธศาสนาเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราเป็นคนที่อยู่อย่างมี สติมีปัญญา ย่อสั้นที่สุดในการดับทุกข์ตามแนวของพุทธศาสนาคือสติปัญญาเกิดที่ไหนตรงนั้นดับทุกข์ นั้นการดับทุกข์ในทางศาสนาไม่ใช่ให้เราเนี่ยอยู่อย่างคนที่ขาดการ รอบคอบและดูแลตัวเอง นั้นทุกครั้งเราจะต้องดูแลตัวเองให้เป็นคนที่มีเครื่องมือสำหรับดับทุกข์ให้ตัวเอง อย่าปล่อยใจและอย่าคิดว่าฉันเป็นผู้หนึ่งในการที่มาได้เกี่ยวข้องกับศาสนาแล้วนำศาสนาไปใช้ตามที่ฉัน ปรารถนาแต่ให้นำศาสนาไปใช้ในฐานะที่ฉันเป็นคน มีทุกข์และดับทุกข์ได้ ทีนี้ดับทุกข์คือ มีการระมัดระวังตั้งใจใคร่ครวญทุกครั้งที่ตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสใจนึกคิดสั้นที่สุดคือระมัดระวังสติสัมปชัญญะหรือสติปัญญาเกิดที่ตาที่หูที่จมูกที่ลิ้นที่กายที่ใจ ทุกครั้งที่ชีวิตเรายังต้องเดินไปบนโลกใบนี้ เราจะต้องเอาแบบของชาวพุทธ มาดับความทุกข์ ที่มันเกิดขึ้นด้วย ความพอใจและความไม่พอใจความพอใจและไม่พอใจทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องของโลกธรรม และเป็นเรื่องของทฤษฎีที่เรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคและกามสุขาริกานุโยค แล้วทางในการแก้ไขคือเดินสายกลาง เดินสายกลางไม่ใช่จำเป็นต้องท่องตั้งแต่สัมมาทิฏฐิไปจนสัมมาสมาธิ แต่ให้ย่อทั้งหมดนั้นมาเป็นไตรสิกขาพอไตรสิกขาแล้วก็พบว่า ทั้งหมดนั้นคือเหลือ ระมัดระวังตั้งใจใคร่ครวญ ถ้าเอาคำพูดนี้มาเป็นเครื่องมือในการตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสท่านก็จะมี สติปัญญาเข้ามาทำหน้าที่ ความทุกข์จะไม่เกิด มาฟังเทศน์แล้วต้องได้ดวงตาเห็นธรรมไป ดวงตาเห็นธรรมคืออะไร ถ้าตามหลัก ที่พระเจ้าตรัสแล้วก็ท่านอัญญาโกณฑัญญะ เกิดความรู้ขึ้นมาว่า ยังกินจิสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมังสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นธรรมดาดับเป็นธรรมดา ท่านสติปัญญาต้องมาถึงขนาดนั้นนะท่านนะ เข้าไปในครัว เปิดหม้อดูนึกว่ามันหุงแล้วมันไม่หุงเว้ย อ๋อไม่หุงก็ขอบใจมันรู้นิสัยกูไม่ชอบกินของ เย็นๆร้อนๆหุงเองก็ได้ หันไปดูถ้วยชามวางไว้เต็มหมดเลยโอ้ย เออดีนะที่ตะกูไปอยู่สักวันนะมันต่อไปมันคงหุงจากหม้อแล้วกินกับหม้อเลยฮะ วันนี้กูโชคดีไปช่วยมันล้างทันไว้ ไม่มีทุกข์ท่าน ท่านอย่าคิดดับทุกข์ว่าไม่ต้องทำอะไรท่านเห็นอะไรเห็นแล้วท่านเห็นให้ได้ดวงตาเห็นธรรมเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับเกิดดับเกิดดับเกิดดับตลอด หรือได้ดวงตาเห็นธรรมยิ่งพิเศษกว่านั้นคือ เห็นอะไรแล้วทำเลยท่าน บ้านรกกวาดเลยเออ หยุดบ่นแล้วต่อไปนี้ไม่บ่นกลับไปจากนี้ฉันดับทุกข์ได้แล้วตามวิธีของพุทธศาสนา ดวงตาเห็นธรรม จัดการตัวเองให้อยู่กับการที่ไม่ทุกข์อย่าไปพอใจพอใจก็สวรรค์นะท่าน ไม่พอใจอบายภูมิก็นรกนะท่าน พอใจก็สวรรค์ พุทธศาสนาไม่ใช่อยู่แค่เรื่องนรกและสวรรค์สอนเรื่องนิพพานท่าน ตกลงเมื่อไรท่านเกิดสติปัญญาหรือ สัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจด้วยระมัดระวังตั้งใจใคร่ครวญตอนนั้นท่านพบนิพพานนะ อย่าพยายามที่จะเอานิพพานไปไว้ชาติหน้านะ นิพพานะปัจจโยโหตุขอให้เป็นปัจจัยในนาคอนาคตากาเลขอให้ไปพบที่ชาติไหนก็ไม่รู้ แต่ชาตินี้กูอยู่กับนรกสวรรค์ไปเรื่อยๆดังนั้นท่านต้องฝึกตัวเองทุกลมหายใจว่าชีวิตนี้ข้าพเจ้าจะไม่ขอจมปลักอยู่กับเรื่องอบาย ฉันจะไม่ไปใฝ่หาเรื่องคำว่าสบาย แต่ฉันจะหาสิ่งที่มาเป็นเครื่องมือชิ้นเอกของพุทธศาสนาคืออยู่กับความไม่ทุกข์ขอให้ทุกท่านจงได้มีชีวิตพบพระพุทธศาสนาแล้วต้องพบในเวลาที่ตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่น ให้เกิดสติปัญญาที่สมบูรณ์ใครญาติเป็นมะเร็งบ้างยกมือ โอ้โหเห็นไหมตกลงว่าฉันมีเพื่อนเยอะฮะ สิ่งแรกที่ต้องให้ได้ในเหตุการณ์ของชีวิต นี่คือพุทธศาสนา พอหมอตรวจว่าฉันเป็นมะเร็ง ทุกคนที่รู้จักฉันบางคนมากราบน้ำตา ถามว่าที่เขามีความคิดเขารักเราใช่ป่ะ แล้วเขารักว่า เราถ้าเกิดอย่างนี้แล้วอายุน้อยหรือมาก น้อยใจทุกกระแสเลยรักและรักฉันทำไมรักแบบนี้ อาจารย์เราตายแน่แล้วอาจารย์เราตายแน่แล้วมันต้องแช่งทำไมวะ ฉันพอได้นั้นปั๊บพุทธศาสนาเข้ามาช่วยฉันทันทีเลยก็คือหนึ่ง โรคมะเร็งไม่ใช่โรคชั่ว ตอบตัวเองเลย อันที่สอง โรคนี้ไม่ใช่โรคติดต่อ งั้นฉันนอนป่วยสบายเลย ไม่ต้องกลัวว่าใครมาเฝ้าแล้วจะติดต่อคนนั้นมาคนนี้ไม่ต้องกลัวเลยไม่ใช่แบ่งปันกันได้ง่ายๆ อันที่สามโรคนี้ไม่ใช่โรคเวรกรรม ตั้งแต่วันเป็นจนกระทั่งรักษามาจนถึงวันนี้ไม่เห็นว่าต้องไปแจ้งความตำรวจให้จับมะเร็ง ถ้าตายก็ไม่มีหรอกที่ว่าจะต้องมีเวรมีกรรมต่อเนื่องสร้างเวรสร้างกรรมกับใครไม่ต้องเลยสบายเลยนั่น ส่วนที่จะมาแก้วิกฤตของชีวิตทั้งหมดในพุทธศาสนา สติปัฏฐานสี่เท่านั้น แล้วสติปัฏฐานสี่ที่เอามาใช้ก็คือสัมพันธ์กันกับเรื่องของ มรรคมีองค์แปดคือสติสัมปชัญญะ ที่พูดสติปัฏฐานสี่หมายความว่าที่จิตจะต้องไปอยู่จริงๆเนี่ย กายคือลมหายใจเข้าออกบางวันเราไม่ได้หลับนะ แต่เป็นเรื่องอัศจรรย์ของพุทธศาสนา การฟอกลมหายใจของตัวเองให้ต่อเนื่อง มันเหมือนมีอาหารทิพย์ ร่างกายก็ดูสดชื่นไปตามระบบของร่างกายอาจารย์มานพอาจารย์ประสิทธิ์ดูแลฉันตลอด ท่านเหล่านี้ก็ยังมองว่าทำไมอาจารย์จึงไม่อิดโรย พุทธศาสนาช่วยฉัน ลมหายใจท่าน ตอนนี้ไปท่านท่านต้องการจะรู้ว่าข้างหน้าของท่านต้องเจอศึกเหล่านี้แน่ๆฝึกลมหายใจท่าน ใครยังฝึกไม่ได้ ฝึกที่นี้ก็ได้ไปฝึกที่วัดปัญญาฉันตอนนี้ให้ฝึกเรื่องลมหายใจ เรื่องใหญ่ที่สุดเลย ช่วยได้จริงๆพอลมหายใจมัน ทำหน้าที่ของมันเรียบร้อยนะ มันเหมือนกับการไปเพิ่มออกซิเจนให้ชีวิต เพิ่ม ระบบการฟอกเลือดที่สมบูรณ์ในชีวิต เพิ่มอาหารทิพย์เรียกว่าเพิ่มโอชะให้ชีวิต กลายเป็นกำลังที่ใหญ่ มะเร็งมีสองอันนะครับหนึ่งมะเร็งกาย หมอรักษาไป รักษาได้เราก็อยู่ทำหน้าที่ต่อไป แล้วเวลาทำหน้าที่ต่อไปนี่ก็ต้องลดบทบาทเรื่องการไปสู่อบายภูมิไม่ค่อยไปแล้วขี้เกียจไป ไปสู่สวรรค์ก็ไม่อยากไปแต่ฉันจะไปกับสติปัญญาของฉันแล้ว ถ้าบอกเดินได้ฉันก็เดินถ้าเดินไม่ได้ฉันก็นั่ง ไม่ไม่ต้องไปทำอะไรที่มันมันเกินกว่าที่เป็นจริง แล้วในสุดมะเร็งที่น่ากลัวคือมะเร็งอารมณ์ ตัวที่รู้ว่าป่วยแล้วมานั่งคิดกูสงสัยตายแน่อายุจะสั้นแน่ เราก็อยู่กับโลกนะ อย่าไปตกใจ
เป็นทางดับทุกข์แบบชาวพุทธที่ไม่ยากเลยนะคะ และช่วงต่อไปเรามีคำถามดีๆที่จะมาเตือนจิตเตือนใจเด็กๆด้วยค่ะ ช่วงธรรมะกระจ่าง หากเด็กๆเคยสงสัยว่าการแกล้งเพื่อนให้อายเพื่อความสนุกสนาน ภายหลังเพื่อนให้อภัยไม่ถือโทษ เราจะยังมีบาปติดมาอีกไหม อืม น่าสนใจจัง ลองมารับฟังคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ
ในเรื่องของความรู้สึกผิดรู้สึกบาปเช่นว่าเราไปแกล้งเพื่อนให้เขาอับอายเนี่ย เราจะทั้งเราจะถูกแกล้งให้อายด้วยหรือไม่นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ บางท่านสงสัย ที่จริงตามเรื่องที่ อธิบายว่าเพื่อนให้อภัยแล้วเนี่ยถ้าตับปรับตามหลักกรรมเนี่ย ถือว่าเป็นอโหสิกรรมคือว่าไม่ไม่มีผลมากหรือไม่มีผลต่อกัน เพราะเขาให้อโหสิแล้ว แต่เราเองผู้รับอโหสิกรรมเนี่ยบางทีเราคิดมากเกินไป บาปนั้นก็อยู่ที่เราคิดนั่นแหละพอเราคิดไม่ดี มันก็ทำใจเราเศร้าหมองปาปะหรือบาปเนี่ยว่าเดือดเนื้อร้อนใจ ท่านเลยสอนว่าต่อไปทำแต่กรรมที่ดีๆนะ เช่นหนึ่งไปสะเดาะเคราะห์ด้วยการทำบุญทำสังฆทาน คือไปขอโทษเขาแล้วตั้งใจสำรวมระวังกายวาจาใจอย่างนี้ ก็คือสำคัญที่ว่าให้ใจเรามีสติ กรรมเก่าที่ทำไปแล้วนั้นแก้ไขไม่ได้ก็จริงแต่เราทำกรรมใหม่เพิ่มขึ้นทำกรรมใหม่แต่ในทางที่ดี กรรมเก่าก็จะไม่มีผลมากหรือว่าไม่มีผลเลยก็ได้นะเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยเราเคยไปทำให้เพื่อนอาย เราก็ไปขอโทษเพื่อนนะแม้เพื่อนจะไม่เอาโทษโกรธเคืองแล้วก็ตาม แต่ถ้าหากว่าเราถูกใครล้อมาถูกเบียดเบียนแบบเดียวกันที่เราเคยทำกับเขา เราก็ยอมรับแล้วก็สำรวมระวังต่อไป อย่าไปรู้สึกผิดอย่าไปรู้สึกบาปอย่าไปรู้สึกแย่อย่าซ้ำเติมตัวเองเพราะที่จริงแล้วบุญกรรมนั้นเราเป็นคนทำเองบาปกรรมเราก็ทำซ้ำเติมตัวเองก็ขอแนะนำว่า ระวังใจของเราอย่าคิดร้าย ความรู้สึกผิดที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า guilty เนี่ยถ้ามีกับใครแล้วมันทำให้เราไม่เติบโต ทำให้เราไม่มีความสุขนะเพราะฉะนั้นท่านก็บอกว่าให้ไปปลงอาบัติไป ยอมรับความจริงไปขอโทษหรือไปขออโหสิกรรม ไม่เจอตัวเขาเราก็ตั้งจิตอธิษฐานต่อไปนี้จะสำรวมระวังแล้วก็มีสติทำแต่เรื่องที่ดี พอคุณโยมทำเรื่องที่ดีเนี่ย ความดีมันจะเป็นอารมณ์ของเราเหมือนเราสะเดาะเคราะห์ด้วยการไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา หรือไปสวดมนต์เงี้ยพอจิตเราสัมผัสแต่สิ่งที่ดีนึกแต่เรื่องบุญทานที่เราทำใจเราก็เลยมีความดีคุ้มครองรักษานะสิ่งที่ไม่ดีไม่งามก็จะแคล้วคลาดไปหมดเลยเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะพ้นจากอารมณ์ที่ไม่ดีหรือกรรมที่ไม่ดีมันก็คือทำความดีรักษาใจไว้ให้ดีนั่นเองนะขอเจริญพร
หวังว่าเด็กที่ชอบแกล้งเพื่อนจะมีสติยั้งคิดกันมากขึ้นนะคะ และหากท่านยังมีคำถามที่ค้างคาใจอยากให้ทางรายการช่วยคลายความสงสัยก็ส่งมาได้ค่ะที่ รายการพุทธปัญญาภิรมย์บริษัท CP ALL จำกัดมหาชน เลขที่ สามหนึ่งสาม อาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรือส่งแฟกซ์มาได้ที่ ศูนย์สอง หกสามแปด สองห้าศูนย์แปด ค่ะ วันนี้ปรางและทีมงานพุทธปัญญาภิรมย์ทุกคนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะนำธรรมะที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมนะคะ แล้วกลับมาติดตามรับชมกันใหม่ในสัปดาห์หน้า รับรองว่าน่าสนใจมากๆ ปรางรัตน์การันตี สวัสดีค่ะ